สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาพิสูจน์การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะก็ การสร้างเนี่ยครูได้อธิบายไว้แล้วใน ในช่อง YouTube ของครูค่ะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ค่ะ ก็คือการสร้างเนี่ย โจทย์เนี่ยเขาจะกำหนดให้มุมของ เอ บี ซี เนี่ยเป็นมุมมุมหนึ่งใช่ไหม แล้วก็พอเราสร้างเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ดังรูปต่อไปนี้ก็คือครูได้อธิบายไว้ละเอียด ใน คลิปที่อยู่ในช่อง YouTube ครูค่ะ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ค่ะ พอเรา ค่ะต่อไปเราก็คือมาดูนะคะ ก็คือจะเราจะมาพิสูจน์กันค่ะ ค่ะเราพิสูจน์นะคะก็คือ เราอ่ะจะลาก จะลากอะไรนะ จะลากส่วนของเส้นตรง ดี อี ค่ะ แล้วก็เราก็จะลากส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ค่ะ ให้ครูเขียนไหมก็คือครูเขียนละกันเนาะก็คือครูเขียนว่าลากส่วนของเส้นตรง ดี อี และ และส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น อืม ค่ะเราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม ดี บี อี เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการค่ะ เท่ากันทุกประการ กับสามเหลี่ยม เอ็ม วาย เอ็น ค่ะ ก็คือจะมีความสัมพันธ์ มีความ สัมพันธ์ แบบ ด้าน ไม่พอทำไงดีอะ มีความสัมพันธ์แบบ แบบอะไรนะ แบบ ครูเขียนตรงไหนดีอะครูเขียนด้านล่างแล้วกันเนาะ อืมนี่ มีความสัมพันธ์แบบ ด้านด้านด้านเนาะ แล้วก็เพราะอะไร เพราะเขียนเลยเพราะ เพราะ ส่วนของเส้นตรง บี อี เท่ากับส่วนของเส้นตรง วาย เอ็น เนาะ ส่วนของเส้นตรง บี อี เท่ากับส่วนของเส้นตรง วาย เอ็น เขียนเลย เพราะว่าส่วนของเส้นตรง B เอ่อเพราะว่า เส้นตรง เพราะว่า บี อี เอาไหมเพราะเพราะว่า บี อี เนี่ยมันเท่ากับ วาย เอ็น เนาะ อืม เท่ากับ บี อี เท่ากับ วาย เอ็น ก็คือ จากการสร้าง มันมาจากการสร้างโดยที่เราอ่ะใช้รัศมียาวเท่ากันค่ะ มาจากการสร้าง โดยใช้ รัศมียาวเท่ากันค่ะ อืม แล้วก็อะไรอีกก็คือสุ บี ดี กับ บี ดี ก็เท่ากับ วาย เอ็น ใช่ไหม อ่ะ ดู ก็คือ บี ดี ก็เท่ากับ วาย เอ็ม อืม ก็คือ บี ดี เท่ากับ วาย เอ็ม ก็มาจากการสร้างโดยใช้รัศมียาวเท่ากันเหมือนกัน ครูคัดลอกแล้วก็วางเลยเนาะ อืม แป๊บนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร ก็คือ ไหนนะ ก็คือ อี ดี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  ก็คือ แล้วก็ อ่า เอ็น เอ็ม อืม อุ้ยหายอ่ะ เดี๋ยวโหล่างใหม่ อ่า เอ็ม เอ็น เนาะ เอ็ม เอ็น เนี่ย ก็ อ่า อี ดี ก็เท่ากับ เอ็น เอ็ม เหมือนกัน ก็คือมาจากการ มาจากการสร้างโดยใช้รัศมีที่มันยาวเท่ากันใช่ไหม เราก็จะได้ อะไร มุมของ B เท่ากับมุมของ Y ไหนมุมของ B ก็คือเราจะได้มุมตรงนี้ใช่ไหม มุมเนี้ย เท่ากับมุม Y เออ เพราะอะไรก็คือเพราะว่ามุมที่สมในกันเนี่ย มุมที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน ก็คือมุมคู่ที่ครูเขียนมุมคู่ที่สมในกัน ของรูปสามของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ ที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากันเนาะ ที่ครูบอกข้างต้น แปลว่าเราก็จะได้ใช่ไหม ก็คือเขียนเลย จากการสร้างรูปข้างต้นเนี่ย เราก็จะได้ว่าเขียนอะไร ดังนั้น จากการ อ่า จากรูปข้างต้น จากที่เราสร้างก็คือเราลากส่วนของเส้นตรง ดี อี ไปยัง เอ็ม เอ็น เนี่ย เราก็จะได้ว่า มุมของ x y z เนี่ย เท่ากับมุมของ A B C นั่นเองค่ะ อืม ก็คือมุมของ x y z เท่ากับมุมของ A B C หรือว่ามุมของ A B C เนี่ยเท่ากับมุมของ x y z เนาะ ก็ข้อนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ค่ะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ